เรามาแก้ไขตรงกลางให้ได้นะครับของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดเฉลี่ยแบ่งปันให้ทุกคนได้มีความสุขนะครับมีความพอใจอำนวยความสะดวก สนับสนุนให้ทุกกลุ่มได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นอย่าลากเราเข้าไปอยู่ตรงในสนามด้วยนะในสนามการแก้ไขด้วยนะเพราะเราเป็นถือว่าอาจจะยกง่ายๆว่าพูดง่ายๆว่าเราเป็นผู้จัดการการแข่งขันแล้วกันนะถ้าเอาผู้จัดการเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยกับผู้เล่น นะมันก็เป็นปัญหานะกรรมการก็คือจะต้องเป็นคนตัดสินกรรมการวันนี้ก็คือกฎหมายกระบวนการยุติธรรมสภานิติบัญญัติแห่งชาติสภาปฏิรูปแห่งชาตินะรัฐบาลคสช.เป็นผู้จัดการนะครับผู้จัดการกรรมการแล้วก็นักกีฬา ก็ทุกคนก็ต้องทำหน้าที่กันตามนั้นนะครับในส่วนของกรรมการก็ต้องดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของกฎหมายในการแก้ปัญหาให้เกิดความเป็นธรรมประชาชนพึงพอใจจะได้ไม่เกิดการขัดแย้งกันอีกนะครับเหมือนกับแข่งกีฬานะจะดูกีฬาให้สนุกก็กรรมการก็ต้องดีต้องเป็นธรรมนักกีฬาก็ต้องเคารพในกติกาผู้จัดการแข่งขันก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของการดูกีฬานะต้องช่วยกันนะถ้าลากทุกอย่างมาปนกันไปหมดมันก็กีฬาก็แข่งกันไม่ได้เหมือนกันแหละนะครับก็เหมือนกับวันนี้ปฏิรูปไม่ได้เลยถ้ามันตีกันไปตีกันมาอย่างนี้มันก็ติดกับดักเหมือนเดิมไปไหนไม่รอดนะครับ สำหรับความคืบหน้าในการบริหารราชการของรัฐบาลที่สำคัญในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นด้านเศรษฐกิจได้มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนะครับได้ขับเคลื่อนการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษให้เกิดขึ้นให้ได้5พื้นที่ภายในปีงบประมาณนี้อันได้แก่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วพื้นที่ชายแดนจังหวัดตราดจังหวัดมุกดาหารและอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับทุกหน่วยงานกำลังเร่งดำเนินการอาจจะต้องใช้เวลาบ้างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของแผนงานงบประมาณและผังเมืองรวมทั้งมาตรการสิทธิประโยชน์ต่างๆในการลงทุนของผู้ประกอบการ รัฐบาลให้ความสำคัญนะครับเพราะว่ามันเชื่อมโยงในการสร้างการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจจากในประเทศไปสู่ชายแดนค้าขายระหว่างประเทศแล้วก็เชื่อมโยงไปสู่ความเข้มแข็งของเศรษฐกิจภูมิภาคอาเซียน แล้วก็ไปประชาคมโลกอื่นๆนะครับรวมทั้งเป็นการแก้ไขปัญหาการลักลอบนำเข้าสินค้าตามแนวชายแดนนะการสร้างอาชีพรายได้ให้กับประชาชนยากจนในพื้นที่ชนบทนะครับมีการปรับรูปแบบทั้งหมดในขณะนี้ งานด้านความมั่นคงจากที่เรียนไปแล้วว่า รัฐบาลและคสช.นั้นจะต้องรักษาสถานการณ์ให้เอื้ออำนวยต่อการปฏิรูปและนำเข้าไปสู่การเป็นประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์มีการเลือกตั้งนั้นเราต้องขอขอบคุณทุกกลุ่มทุกฝ่ายนะครับที่ส่วนใหญ่เข้าใจ แล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีก็อย่างไรก็ตามในเรื่องของการสร้างความปรองดองให้กับคนในชาตินั้น ทุกภาคส่วนทั้งรัฐเอกชนประชาชนพรรคการเมืองต่างๆนั้นต้องช่วยกันนะครับความขัดแย้งถ้าหากว่าความคิดมันขยายไปทั่วนะครับในลุกลามบานปลายไปถึงเด็กถึงผู้ใหญ่ถึง ทุกคนนะครับทั้งที่ทำงานที่บ้านเหล่านี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกแล้วในขณะนี้ทุกคนต้องเอาอดีตมาเป็นบทเรียนนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นหัวหน้าแต่ละส่วนแต่ละฝ่ายนั้นต้องหาวิธีการพยายามให้ทุกคนนั้นละทิ้งความขัดแย้งละทิ้งตัวตนไว้ก่อนนะครับและร่วมแรงร่วมใจกันสร้างประเทศเราก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะนำความรักความสามัคคีกลับคืนมาสู่ประเทศไทยนะครับ จากทางด้านการศึกษานั้นผมได้เรียนไปแล้วว่าการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนั้นก็เป็นแนวทางหนึ่งที่จะสร้างความทัดเทียมทางด้านการศึกษาได้โดยเฉพาะยิ่งโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลมีครูน้อยนะครับผมคงต้องขอความร่วมมือจากคุณครูนะครับช่วยกันให้ความสนใจแล้วก็เน้นย้ำอธิบายเพิ่มเติมจากบทเรียนผ่านโทรทัศน์ดาวเทียมด้วยนะครับคงไม่ใช่ให้โทรทัศน์หรือตู้ครูตู้อาจารย์ตู้มาสอนไม่ใช่ให้ครูนะดูตัวอย่างจากในโทรทัศน์นะครับนักเรียนก็ดูไปด้วยแล้วก็เน้นย้ำอธิบายเพิ่มเติมทำความเข้าใจมันจะได้ช่วยในเรื่องของความเท่าเทียมความทันสมัยแล้วก็ในเรื่องของ กรณีที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะมีครูบางคนเนี่ยเหนื่อยนะครับบางคนเนี่ยสอนหลายๆชั้นนะสัปดาห์ที่แล้วผมพูดไปแล้วนะบางท่าน คนเดียวนะสอนทุกชั้นเลยนะบางโรงเรียนก็มีนักเรียนมากและมีหลายชั้นแต่ก็มีครูสอน 3-4 คนสอนตั้งแต่อนุบาลถึงประถม6นะครับแล้วมันจะได้อะไรเท่าไหร่ยังไงไม่ทราบนะเพราะฉะนั้นถ้าเอาทางไกลผ่านดาวเทียมมาช่วยด้วยมันก็จะลดภาระของท่านลงไปได้นะครับผมไม่ได้ไปอะไรไป ดูว่าท่านไม่มีความสามารถในการสอนนะครับเพียงแต่ว่าอยากจะช่วยท่านเห็นใจเพราะท่านเหนื่อยนะก็ขอชื่นชมในความเสียสละตั้งใจที่อดทนนะพยายามแก้ปัญหามาโดยตลอดนะครับเราจะต้องใช้ความมีจรรยาบรรณของความเป็นครูให้มากนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับรัฐบาลจะดูแลสวัสดิการข้าราชการครูให้ดีสุดระยะต่อไปนะครับในเรื่องของการติดตามแก้ไขปัญหาของประชาชนเมื่อวันพุธที่ผ่านมานั้นผมและคณะได้มีโอกาสไปติดตามการปฏิบัติการตามนโยบายของรัฐบาลโดยเฉพาะยิ่งการเร่งแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในจังหวัดขอนแก่นและกาฬสินธุ์ก็ได้มีโอกาสพบพี่น้องประชาชนข้าราชการในพื้นที่ก็ได้ชี้แจงพูดคุยทำความเข้าใจแล้วก็รับทราบปัญหาข้อข้องต่างๆเพื่อจะนำมาปรับปรุงแก้ไขนะครับสำหรับศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดอำเภอทราบว่า ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับก็เป็นขั้นต้นเท่านั้นเองนะต่อไปปัญหาเหล่านั้นจะต้องนำมาแก้อย่างยั่งยืนอย่าให้มันเกิดขึ้นอีกเลยนะครับก็น่าจะ เป็นช่องทางที่ประชาชนน่าจะรับความสะดวกมากขึ้นยิ่งขึ้นนะครับเป็นลักษณะ one stop service นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสไปติดตามความก้าวหน้าในเรื่องของโครงการฟื้นฟูแหล่งน้ำหนองใหญ่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นแล้วก็สอบถามถึงเรื่องการบริหารจัดการน้ำที่ บ้านหนองเลียงเปือยด้วยนะครับไม่มีโอกาสได้ไปเวลาจำกัดนะครับก็น่าชื่นชมประชาชนนั้นมีส่วนร่วมพอใจก็ขอผมหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นประตูน้ำ คลองส่งน้ำผมก็ได้ติดตามดูมีงบประมาณหรือเปล่าผมก็อนุมัติให้ไปแล้วนะครับก็คงจะก่อสร้างในโอกาสต่อไปอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราทำทันทีนะเมื่อเจอความเดือดร้อนก็ทำทันทีนะครับทำให้เกิดผลผลิตให้ได้ ให้ทันต่อความลำบากเดือดร้อนของประชาชนนะครับทุกโครงการมีความคืบหน้าแล้วก็ดีใจที่แหล่งน้ำกระนวนนะครับ สามารถจะดูแลพี่น้อง4อำเภอแต่แหล่งน้ำที่ขาดการปรับปรุงขุดลอกมาประมาณ20 ปีนั้นคสช.เข้ามาก็ให้ตั้งคณะกรรมการกำหนดนโยบายและบริหารจัดการน้ำนะครับได้ประชุมพิจารณาแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบได้อนุมัติงบประมาณเป็นที่เรียบร้อยกำลังขุดอยู่นะครับกำลังดำเนินการอยู่ก็จะเพิ่มน้ำได้จาก1ล้านลูกบาศก์เมตรเป็น10ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยก็ขึ้นมาอีกตั้งเยอะตั้งแยะนะครับพี่น้องชาวกระนวนมีความพึงพอใจนะครับก็ขอชื่นชมทุกคนที่เกี่ยวข้องทุกส่วนราชการ ร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามในเรื่องของการขุดลอกคูคลองการหาเรื่องน้ำนั้นเราคงต้องทำทุกพื้นที่นะครับ ทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง ภาคใต้มันต้องมีการเชื่อมโยงระบบชลประทานกับแม่น้ำสายหลักแม่น้ำสาขาต่างๆนะครับเพราะว่าต้นน้ำเรามาจากทางด้านเหนือน้ำเราได้มาจากน้ำฝนเป็นหลักเท่านั้นเองนะครับถ้ามันเชื่อมโยงกันไม่ได้น้ำมันก็หายไปนะล้นไปในที่ที่ไม่ต้องการมันก็ไม่ไปต่อไปข้างล่างนั้นเราต้องสร้างกิ่งก้านสาขาของลำน้ำเหล่านี้ให้ได้นะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นคสช.ครม.สนช.สปช.นะครับและคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญก็ได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกันเพื่อสร้างความเข้าใจกำหนดทิศทางที่ตรงกัน ในแนวทางที่จะร่วมกันปฏิรูปและสร้างประชาธิปไตยให้สมบูรณ์ยั่งยืนมีการแลกเปลี่ยนแนวความคิดเสนอ ปัญหาข้อขัดข้องอย่างกว้างขวางนะครับซึ่งทุกท่านนั้นล้วนแต่เป็นผู้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ทรงคุณวุฒิของบ้านเมืองทั้งสิ้นนะครับแล้วก็รับทราบปัญหาของเราดีนะครับแล้วก็รับฟัง ความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนมาเยอะพอสมควรนะอย่างน้อยก็ได้ดูในสิ่งที่เราทำไว้ในชั้นต้น นะครับแล้วก็มีข้อมูลปัญหาต่างๆส่งเข้ามามากมายนะครับทุกท่านก็มีความตั้งใจแล้วก็เสียสละที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาเพื่อจะวางรากฐานสร้างชาติให้มั่นคงนะครับผมก็คงต้องขอความร่วมมืออีกครั้งนั่นแหละนะจากทุกผู้ทุกฝ่ายนะครับช่วงนี้เป็นเวลาสำคัญที่สุดประเทศไทยนั้นเราอาจจะไม่เคยมีการปฏิรูปแบบนี้เกิดขึ้นอาจจะมีการปฏิรูปเล็กๆน้อยๆมาตลอดวันนี้เราปฏิรูปทั้งหมดนะครับเพราะนั้นผมก็ได้บอกว่าทำยังไงเราจะทำให้เกิด การปฏิรูปได้ทันเวลานะเพราะนั้นก็ต้องรวบรวมข้อมูลรวบรวมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนหาช่องทางให้ได้คือคงไม่ใช่ช่องทางราชการอย่างเดียวละนะทุกคน มีพรรคพวกเพื่อนฝูงพี่น้องประชาชนนะในภูมิลำเนาของตัวเองแล้วเข้าไปรวบรวมมาสิครับนะมาช่วยกันแล้วเอาเข้าสู่สภาปฏิรูปนะถ้าบอกว่าทุกคน อยากมีส่วนร่วมแต่ก็ มันทำสเปะสปะมันไม่ได้มันก็ไม่สามารถจะเอามารวมกันได้สักทีท่านไปหาช่องทางให้มันสั้นที่สุดให้มันตรงที่สุดเข้ามาเถอะครับผมไม่เคยขัดข้องเลยนะดีกว่าไปพูดเปล่าๆที่โน่นที่นี่นะขัดแย้งกันโดยตลอดถ้าหากว่าทุกคนเสนอข้อเห็นที่สร้างสรรค์และเข้าช่องทางที่มันเร็วมันก็จะปฏิรูปได้นะการปฏิรูปนั้นผมก็บอกแล้วว่า ให้แนวทางไปแต่เพียงว่าทำอย่างไรเราจะกำหนด เรื่องที่ต้องไปรูปทั้ง11เรื่องให้เป็น3ระยะให้ได้ ระยะที่1คือทำทันทีทำทันทีก็คือท่านมีความเห็นอย่างไรที่ไม่ต้องใช้กฎหมายท่านก็ส่งมาให้ผมรัฐบาลก็จะทำนะอันที่2คือทำให้ มีผลสัมฤทธิ์ใน1 ปีก็ ถ้าตกลงได้ไม่มีข้อขัดแย้งให้สนช.ออก เป็นกฎหมายมานะแล้วเราก็ปฏิบัติได้ภายใน1 ปีนะจากนั้นถ้ามันยากๆมันเป็นโครงสร้างมันเป็นการจัดตั้งหน่วยใหม่การแก้ไขกฎหมายเยอะๆหรือกฎหมายที่มีความผูกพันกันหลายส่วนไป การไปรูปแบบนั้นมันก็ต้องส่งต่อรัฐบาลหน้านะครับก็ไปหากลไกมาว่ารัฐบาลหน้าจะทำหรือไม่ทำได้อย่างไรนะอันนั้นก็คงเป็นภาระของท่านแล้วล่ะนะที่จะต้องแก้กันต่อไปนะครับเราเอา100 เรื่อง100 อย่างมาแก้1 ปีไม่ได้หรอกนะก็ผมไม่ได้ทำความเข้าใจไปแล้วก็คิดว่าคงเข้าใจกันดีในขณะนี้นะครับก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับคาดหวังทั้งในส่วนของสภาปฏิรูปนะครับกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญและสนช.นะครับก็ทั้งหมดคงเดินหน้าไปด้วยกันในระหว่างนี้คสช.แล้วก็รัฐบาลก็จะขับเคลื่อนประเทศไปด้วยนะครับ สำหรับวันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปีนั้น องค์การสหประชาชาติก็ได้ประกาศให้เป็นวันรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อสตรีสำหรับประเทศไทยนั้นได้กำหนดให้เป็นเดือนพฤศจิกายนของทุกปีนะครับเป็นเดือนรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีนะครับโดยมีการติดเข็มกลัดริบบิ้นสีขาวซึ่งเป็นสัญลักษณ์สากลแสดงออกถึงการไม่ยอมรับไม่นิ่งเฉยไม่กระทำความรุนแรงต่อเด็กและสตรีตลอดจนความรุนแรงในครอบครัวนะครับผมก็ขอรวมไปถึงผู้สูงอายุและคนพิการด้วยวันนี้มันเป็นวาระสำคัญนะครับของโลกด้วยนะเรื่องสตรีและเด็กนะครับแล้วก็คนพิการเหล่านี้ให้ความสำคัญด้วยนะครับวันนี้ผมคิดว่าผู้ชายเนี่ยไม่ควรจะไปรังแกผู้หญิงโดยเด็ดขาดนะครับโดยเด็ดขาดเราเป็นผู้ชายเราเป็นสุภาพบุรุษเขาถูกสอนมาว่าผู้ชายต้องดูแลผู้หญิงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็สังคมต้องเข้มแข็งอย่าดูถูกผู้หญิงอย่าดูถูกเด็กหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เกิดความ ไม่เป็นธรรมนะไม่เป็นธรรมทำให้ถูกมองว่าประเทศเรานั้น ไม่เคารพกติกาของสังคมโลกนะครับ ในโอกาสนี้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนในสังคมช่วยกันสร้างความตระหนักถึงปัญหาเกิดจากการใช้ความรุนแรงนะครับที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนา เด็กนั้นเป็นอนาคตของชาตินะครับและครอบครัวก็คือหน่วยสังคมที่มีความสำคัญที่สุดวันนี้ที่มันวุ่นวายมันมีเรื่องของยาเสพติดมีเรื่องของการตีการทะเลาะกันอะไรของเด็กเหล่านี้ผมคิดว่าครอบครัวเนี่ยมีความสำคัญที่สุดนะในการที่จะต้องแก้ปัญหาเหล่านี้ครอบครัวไม่มีความอบอุ่นไม่อุ่นเพราะอะไรเพราะว่าพ่อแม่ ต้องหาเงินนะรายได้น้อย นะลูกก็ขาดความอุ่นก็ไปคบเพื่อนก็ไปเรื่องยาเรื่องอะไรต่างๆไปนะอันนี้ครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องดูแลว่าทำยังไงครอบครัวจะมีเวลาอยู่ด้วยกันทำไงจะมีรายได้เพียงพอพ่อแม่มีเวลาว่างบ้างแล้วก็ครูโรงเรียน สถานศึกษาก็เป็นพ่อแม่คนที่สองด้วยนะก็ต้องช่วยกันในการแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับกับเด็ก ก็ขอให้ทุกคนได้แก้ไขปัญหาด้วยการพูดคุยนะครับอย่าทะเลาะเบาะแว้งอย่าตีกันนะ ผู้ชายอย่ารังแกผู้หญิงในภาพรวมของประเทศนั้นรัฐบาลและคสช.ก็ยึดแนวทางในการสร้างความปรองดองนะครับในทางการพูดคุยความเข้าใจอย่างสร้างสรรค์นะครับกฎหมายคือกฎหมายคนละเรื่องอย่าเอามาปนกันทุกครั้งผมต้องพูดแบบนี้เพราะพอพูดคำว่าปรองดองทีไรมีปัญหาทุกทีนะผมไม่ได้ปรองดองใครกับใครผมปรองดองคนในชาตินะ ไอ้ถ้ามีผู้มีฝ่ายก็ไปหาทาง เรื่อง ทางกฎหมายกันเองนะเพราะนั้นผู้ที่เห็นการกระทำรุนแรงการละเมิดการทารุณทั้งร่างกายและจิตใจนั้นสามารถแจ้งเหตุได้ที่ OSCC นะครับ One Stop Crisis Center หรือศูนย์ช่วยเหลือสังคมกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สายด่วน 1300 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ช่วงท้ายวันนี้ผมขอเรียนทุกท่านว่าอีกประมาณ 2 สัปดาห์จะถึงวันมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวามหาราชก็ขอให้ทุกส่วนทั้งราชการเอกชนและประชาชนได้ร่วมจิตร่วมใจนะครับประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีของชาติร่วมกันเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน รวมทั้งร่วมใจถวายพระพรให้ทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงเพื่อเป็นมิ่งขวัญของประชาชนในทุกหมู่เหล่านะครับ วันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้ทุกคนก็วันก่อนนะครับวันก่อนก็ทุกคนก็เป็นห่วงนะมีนักศึกษาอะไรต่างๆมาผมก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรหรอกนะก็ไม่เป็นไรก็อยากอธิบายน้องๆเด็กๆให้ทราบครูอาจารย์ด้วยนะว่าวันนี้เราต้องช่วยกันเดินหน้าประเทศนะครับเราไม่ได้มุ่งหวังเพื่อจะมาทะเลาะเบาะแว้งกับใครโดยเฉพาะยิ่งนักศึกษาเด็กนะก็ ขอร้องกันแล้วกันเราก็สั่งไปแล้วนะไม่มีการดำเนินการตามกฎหมายไม่ใช้ความรุนแรงท่านก็เบาๆลงบ้างกันแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นทุกวันเวลานี้เราต้องการความสงบและก็สันตินะจะได้เดินหน้าแก้ไขปัญหาของชาติได้ แล้วก็แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้นะครับเรื่องเศรษฐกิจนั้นก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับหลายอย่างก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะวันนี้ก็ได้รับรายงานว่าในเรื่องของการลงทุนต่างๆมันก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นหลายประเทศให้ความสนใจเดี๋ยวเราลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเข้าไปอีกนะครับแล้วก็ดูแลในเรื่องของการจัดการบริหารจัดการเรื่องน้ำนะแล้วก็ในเรื่องของการจ้างงานนะทุกอย่าง ก็น่าจะไปในทางที่ดีขึ้นขอทุกคนอย่าทุจริตกันแล้วกันนะครับแล้วก็ร่วมมือกันอย่าขัดแย้งกันอย่าขัดขวางการทำงานของเรานะครับถ้าไม่ชอบใจไม่ถูกใจไม่ตรงกับความต้องการก็บอกมานะบอกมาเลยนะครับอันนี้ขอด่วนถึงนายกรัฐมนตรีขอด่วนมา รับจะแก้ให้ด้วยทันทีนะครับ ก็ช่วยกันช่วยชาตินะครับขอให้ ทุกคนมีความสุขนะครับมีความสุขเดี๋ยวก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะเดี๋ยวดูละครให้สนุกแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน